ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมไทม์นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นโลกนี้มีแต่ Lucky Block นั่นเองนั่นครับทุกคน ประตูนั้นคือประตูแห่ง Lucky Block ซึ่งก่อนจะไปขอสำรวจแถวๆนี้แป๊บหนึ่งว่ามีอะไรบ้างเนาะแถวๆนี้ มีกล่องว่าเฮ้ยในกล่องมีขนมปังเก็บหน่อยละกัน มีขนมปังอยู่ 64 ก้อน โอเค ผมตัดได้เอ้ยไม่ใช่ตัดไม้ได้ไหมไม่ได้ว่ะ Wonder Studio คนสร้างแบบนี้นะทุกคน นี่คนสร้างแบบนี้ให้เครดิตหน่อย เอาล่ะ ตอนนี้เราจะไปโลกแห่ง Lucky Block แล้วทุกคน อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจผมด้วย งั้นไปกันเลยดีกว่า let's go ว้าวว้าวว้าวทำไมก้อนเมฆมันเป็น Lucky Block วะเนี่ย Oh my god ทุกคนดูสิ ทุกๆที่มันเป็น Lucky Block หมดเลยอ่ะ โอเคทุกคน Lucky Block หมดจริงทุกคน ขนาดต้นไม้ยังเป็น Lucky Block เลยอ่ะ โอเค ทุกคนเรามาเริ่มขุดกันเลยดีกว่า โอเค บล็อกแรกเราจะได้อะไรนะ บล็อกแรกขุดมาขอได้ของดี มีแต่ค้างคาวอ่ะ เฮ้ย อันนี้คืออะไร ต้นไม้เหรอ เฮ้ยทำไมเสียงมันเหมือนไม้เลยอ่ะ เพราะว่ามันคือต้นไม้อย่างนั้นเหรอ เฮ้ย อย่างนี้ก็อันนี้คืออะไร dirt ดินเหรอ ดินได้ slime อันนี้อู้ยลาวาตกใจหมดเลย โอเค เราต้องแบบขุดไปเรื่อยๆนะทุกคน โอ้โห spider มันจะไม่ตีเราใช่ไหม เพราะว่ามันเป็นตอนกลางวันอยู่ไง อย่ามาใกล้ อย่ามาใกล้นะ เอ้ย ขุดต่อเลยดีกว่า อันนี้วัวว่ะวัว ไม่ต้องการอ่ะ ขอแบบขอของ OP ได้ไหมอยากได้ของ OP อ่ะครับ เฮ้ย iron golem อันนี้ดี อันนี้ดี ปกป้องเราได้ ตัวนี้ปกป้องเราเราเสือได้ เฮ้ย อันนี้แบบ โอ้โห อะไรวะเนี่ย อ๋อ looting 3 เลยเหรอ power 2 แป๊บนึง ขอเคลียร์ของนี่ไม่ใช้ก่อน looting ไม่น่าใช้นะ เฮ้ย protect 4ว่ะ oh my god fortune เฮ้ย sharpness 5 3อันนี้ต้องได้ใช้แน่นอนเฮ้ย ไปโยนใส่เลย ไหนวะ sharpness 5ไหนไหนไหน นี่ไง sharpness 5 oh my god เรามาถึงก็ได้ sharpness 5เลยอ่ะ พระเจ้าโอเคขุดต่อไป เฮ้ย นี่มันเหล็กไม่ใช่หรอ เอ้าขุดได้สิอย่างนี้ โอ้โหรวยเหล็กเลยฮะจังหวะนี้ขุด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 เอาเหล็กมา เอาเหล็กมา ผมว่า5-6ก้อนก็น่าจะพอแล้วนะ โอเค เรามาแปรรูปกันเลยดีกว่า 54 ก้อนเลยเนี่ย แต่ไม่มีไม้ไอ้เดี๋ยว อันนี้คืออะไรอะน้ำเหรอ ขุดน้ำได้ไหมเออ ขุดน้ำไม่น่าได้นะทุกคน เอาล่ะ อันนี้คืออะไรวะเนี่ย มันคือหินปะเนี่ยไอ้มันคือหิน แล้วก็เอานี้ขุด อุ้ย ได้อะไรมาเนี่ย Eye of Ender ว่ะ จัดไป เฮ้ย ghast ghast อย่า โอ้โอ้ไม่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 ยิงมาสิ ยิงมาสิ ยิงมา โอ้ยโอ้ย creeper ไม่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 อย่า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 โอ้อะไรวะเนี่ยทำไม ghast เต็มไปหมดเลยแป๊บนึงเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวโลกนี้มันเกิดอะไรขึ้นวะเฮ้ยเจอบ้านในบ้านมีอะไรอ่ะขอหลบในบ้านหน่อยนะขอหลบในบ้านหน่อยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรเต็มไปหมดเลยอ่ะโคตรวุ่นวายเลยอ่ะโอ้ไม่ชุดเกราะทองเต็มตัวผมเลยโอ้ของเต็มเลยเอาล่ะทุกคนตอนนี้ผมคิดว่า ผมคิดว่าอะไรอ่ะมันไม่มีไม้อ่ะแสดงว่าเราต้องขุดตรงนี้โอ้ยโดนไฟเฉยเลยโอเคไม่เป็นไรเรามาขุดไม่ใช่ขุดตัดไม้ตรงนี้กันตัดไม้เอามาทำ crafting table นะแล้วเรามาทำชุดเกราะเหล็กกันเลยดีกว่านะไม่งั้น มันแย่แน่ๆชุดเกราะเหล็กมาแล้วใส่ชุดเกราะเลยสิฮะโอเคอันต่อไปทำอะไรเดี๋ยวขอทำอันนั้นก่อนเลยแล้วกันที่ขุดอะยังไม่มีที่ขุดเลย stick มาตรงนี้โอเคที่ขุดจัดมาจัดที่ขุดมาแล้วก็ขวานไปโอเคได้ที่ขุดมาแล้วงั้นเราก็ ฟาร์มกันต่อเลยดีกว่าแต่ ghast แบบว่า <laughs> บินทั่วโลกไม่ใช่บินโอ้อะไรวะเนี่ยเดี๋ยว creeper เต็มไปหมดเลยอ่ะระเบิดไปปึ้มโอ้เดี๋ยวอะไรวะเนี่ยแป๊บนึงทำไม อ่ะถ้ารู้อย่างนี้ผมก็ไม่ craft หรอก โอ้เหล็กเต็มเลยอ่ะอ๋อถ้า creeper ระเบิดมันจะแบบเป็นของอันเดียวอ่ะอันเดียวโอ้โห wither ว่ะเฮ้ยเก็บไว้ก็แล้วกันเผื่อเราแบบว่าเสกมาตีไง ขุดต่อไปครับ อันนี้แหละแร่หรอขุดเพชรมาเลยแล้วกันเอาขุดเพชรมาหน่อยนะอยากเจอของ OP แล้วอ่ะมันไม่มีของ OP เลยเราเจอแบบโอ้โหของแต่ละอันแย่มากเลยอ่ะค่อยดีเลยของแต่ละอัน เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะแสดงว่าเราใช้พวกขุดได้สิเพราะว่ามันเป็นดินใช่ไหม นี่ไงขุดเฮ้ยใช่ขุดแบบรวดเร็วรวดเร็วรวดเร็วแบบรวดเร็วรวดเร็วแบบสุดๆโอ้โห รวดเร็วแบบสุดๆ รวดเร็วรวดเร็วอะไรวะเนี่ยมีแต่อะไรวะเนี่ยเฮ้ย obsidian เก็บมาเก็บมา ขุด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 พังไปแล้วที่ขุดผมพังไปแล้วมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนี่ยเฮ้ยประตู Nether ว่ะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยบล็อกเพชรบล็อกเพชรเหรอเฮ้ยเฮ้ยถอยไปก่อน แป๊บหนึ่ง โอ้โหมันวุ่นวายไปหมดเลยอะพระเจ้าพระเจ้าอย่าพึ่งมานะ ออกไปเลยนะ ออกไปเลย โอ้โห วุ่นวายมากวุ่นวายจริงโอ้ยโอ้ยโอ้ยตีผมไม่หยุดเลยอะเฮ้ยตรงนี้มีบล็อกเพชรว่ะขอขุดหน่อยนะขอขุดบล็อกเพชรหน่อยอย่าเพิ่งมา silverfish อย่าเพิ่งมาขอขุดบล็อกเพชรแป๊บนึงเฮ้ยเฮ้ยอ่ะหนีหนีข้ามฝั่งเลย bye bye จ้าไปแล้ว ฮ่าไม่อยู่แล้ว <laughs> อันนี้อะไร spawn iron golem หรอเฮ้ยเอาไว้ปกป้องเราได้ ผมจะทำอะไรนะลืมเฮ้ยแอปเปิลทองกินแอปเปิลทองเลยแล้วกันเลือดลดอ่ะผมได้เหล็กมาโคตรเยอะแสดงว่าเราสามารถทำอันนั้นได้ครับทุกคนเอ้าฝนตกเฉยเลยบรรยากาศไม่ค่อยดีเลยฮะ โอเคเราสามารถทำอะไรนะ anvil ได้แล้วเราก็เอา anvil เนี่ยมาทำเป็นอะไรอ่ะ enchant ของ enchant ที่เราได้มาเมื่อกี้เราได้แบบอะไรนะ protect 4 sharpness V อย่างเงี้ยโต๊ะ craft ผมอยู่นี่ไงโอเคเอาบล็อกเพชรวางแล้วก็ทำชุดเกราะให้เต็มเลยดีกว่าโอ้ยตัวอะไรตี โอ้ยดีนะ iron golem ป้องกันเยี่ยมได้ anvil มาด้วย ไม่รู้ว่า เลเวลผมจะพอไหมนะเฮ้ยขอโยนก่อนแล้วกันใส่ประมาณนี้แล้วก็ใส่ตัวก่อนแล้วกันทำให้ตัวเองถึกๆก่อนแต่มันต้องใช้เลเวลตั้ง4เลยเนี่ยแย่ละ ไม่มีไม้ตัดไม้เพิ่มเพชรที่เหลือเอาไปทำดาบเพชรเลยดีกว่าโอเคโอ้ยทุกคนโหวุ่นวายไปหมดเลยอะ ghast ลงมา ลงมา ลงมือ เฮ้ยอะไรเนี่ยตัวอะไรวะเนี่ยมันชื่ออะไรนะ โหเต็มไปหมดเลยอะโอ้แย่ละแย่ละผมขอหนีก่อนแล้วกันบ๊ายบายเมื่อกี้ผมจำได้ว่ามันมีเตียงอยู่นะเตียงไม่ใช่เตียงสิขนแกะมันมีขนแกะเยอะเลยนะเมื่อกี้เฮ้ยขอขนแกะเอ้ยนี่ไงได้ขนแกะแล้วเฮ้ยอะไรตามผมแน่อะไรตามโอ้ ตายไปสิตายไปซะขอเวลาไปทำเตียงแล้วนอนเลยดีกว่ามันอันตรายมากครับแถวนี้ออกไปอย่ามาอย่ามาอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาเลยอย่าเพิ่งมาเลยขอ craft แป๊บนึงขอ craft เตียงเตียงไม้ผมอยู่ไหนไม้ผมอยู่ไหนไม้ผมอยู่ไหนไม้นี่ไงไม้อย่าเพิ่งตีสิเอ้ยอย่าเพิ่งมาโอ้ อะไรเต็มไปหมดวะเนี่ยเตียงหน่อยโอเคได้เตียงแล้วหนีหนีหนีวางเตียงนอน นอนทำให้มันเช้าก่อนเฮ้ยอย่ามึงมาอย่ามึงตี ไอ้เจ้านี่ทำไมมันเกิดอยู่เรื่อยๆเลยอะหรือไอ้ตัวนี้เสกวะเนี่ยนี่แกเป็นคนเสกใช่ไหมแกต้องตาย <laughs> โอเคขอเวลาขุดเพิ่มขุดไป นี่มันบล็อกทองนี่หว่าแต่เราไม่จำเป็นอ่ะอะไรวะเนี่ยแป๊บนึง นี่มันบ่อน้ำอะไรวะเนี่ยเฮ้ย อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งผมสงสัยอ่ะถ้าเราไปนรกคือมันจะเปลี่ยนหน้าตาไหมน่าสนใจแฮะลองดูไหม อะไรตามหลังผมเนี่ยอย่าเพิ่งตามนะก่อนลงไปนรกแป๊บนึงเลเวลผม5เลเวลแล้วเราทำให้ตัวเองถึกขึ้นได้โอเคขอฟาร์มเวลแป๊บนึง ขอเลเวลหน่อยเพื่อน ขอเลเวลหน่อยเลเวลหน่อยเลเวล เลเวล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 5อ๋อพอไหมเนี่ยชุดเกราะทำให้กลายเป็นชุดเกราะ Protect V ให้ V ดิ IV จัดไป นี่ได้ชุดเกราะแบบโคตรถึกเลยตอนนี้ sharpness 5ต้องใช้เท่าไหร่อ่ะ sharpness 5ต้องใช้เลเวล5ต้องหาเลเวลอีกแล้วนี่ไง monster อยู่ใกล้ๆพอดีเลย monster ก็คือ creeper ตายไปสิ เดี๋ยว creeper ได้เวลเยอะอยู่ นี่ตายนกก็ตาย เฮ้ย creeper มานี่เลยนะขอเลเวลหน่อยสิครับ creeper ขอเลเวลหน่อยขอเลเวล5พอเลเวล5อ้าวระเบิดเฉยว้าเลเวล5โอเคตอนนี้ผมขุดเพชรจนได้เลเวลอะไรวะเนี่ย5 5 6แล้วโอเคตอนนี้ผมจะเอาดาบให้กลายเป็น sharpness 5แบบ โคตรแรงจึ๊บ sharpness 5ภาพตีทีเดียวตาย oh my god โอเคได้เวลาไปนรกแล้วครับทุกคนประตูนรกอยู่แถวไหนนะข้างหน้านี้ป่ะใช่เปล่าใช่หรือเปล่านะไหนลองเดินไปดูซิใช่ประตูนา โหเหมือนประตูนรกถูกทับไปแล้วแย่เลยเราต้องขุดหาประตูนรกครับทุกคนขุดไป เฮ้ยอะไรตีอยู่เนี่ย ตายไปสิผมต้องทำ shovel เหรอจำเป็นไหมเนี่ยใช้มือขุดแล้วกันเฮ้ยได้เลยมา obsidian ได้ obsidian มาได้ obsidian แต่เพื่อนนิ่งๆนิ่งๆอย่ามายุ่งกับผ มไปตรงนู้นไปทำประตูนรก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 จึ๊บจึ๊บจึ๊บอยากรู้ว่าในประตูนรกอ่ะมันจะเป็นแบบว่า lucky block หรือเปล่าน่าสงสัยแฮะน่าสงสัยก็ลองไปเลยลองไปดูว่าในนรกมันเป็น lucky block อย่างที่ผมคิดหรือเปล่าว้ามา อ้าวไม่ใช่ lucky block เหรอ นี่มันนรกธรรมดาเลยนี่หว่างั้นเรามาทำไมวะเนี่ย oh my god โอเค ไม่น่ามีอะไรนะทุกคนเรากลับกันเลยดีกว่างั้นเป้าหมายก็คือการฆ่ามังกรให้ได้เลยแล้วกันผมจะไปฆ่ามังกรแล้วโอเคก็คือเอาแท่ง Blaze Powder มารวมกับอันนี้จัดไปงั้นเราก็ไปยัง Stronghold กันเลยดีกว่าโอเคข้างหน้านี้นะไป Stronghold กัน จึ๊บโอเคข้างหน้านี้ครับผมทุกคนข้างหน้านี้มีหมู่บ้านพอดีเลยอ่ะผมเดินมาสักพักใหญ่ๆแล้วโอ้โหเจอหมู่บ้านสักทีขอแวะหน่อยแล้วกัน โห อะไรวะเนี่ยหมู่บ้าน Lucky Block อย่างนั้นเหรอไหนขอขุดดูซิ Lucky Block เป็นยังไงอุ้ย อะไรวะเมื่อกี้ ว่าไงครับลุง ลุงเป็นไงบ้างโลกนี้มีแต่ Lucky Block ขุดไป โห ตายไปสิเฮ้ยมัน drop totem ป่ะตัวนี้ drop totem นี่ว่ะลืมไปเลยใส่ตรงมือเลยโอเคไปกันต่อเฮ้ยมันถอยหลังว่ะทุกคนแสดงว่าอยู่ข้างล่างนี้เลยนี่ว่ะผมจะขุดไปไงเนี่ยขุดดิ่งลงไป โห โห โอ้โห ผมจะขุดไปยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวพยายามขุดไปแล้วกัน โอ้อะไรเยอะแยะวะเนี่ย โอ้ยเฮ้ย โอเคครับทุกคนอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะ ลงไปต่อลงไปต่อแล้วเมื่อไหร่จะเจอวะเนี่ยโอ้โหเกือบตายแล้วไหมล่ะเมื่อกี้โอ้ my god ขอพักหายใจแป๊บนึง โอเคขุดกันต่อได้โอ้โห Enderman มาอีก ตายไปสิ ลงกันต่อเฮ้ยเจอแล้วทุกคน แล้วข้างหน้านี้พอดีเลยไม่ให้เสียเวลาวางเลยแล้วก็ไปเลยดีกว่ารีบครับรีบตอนนี้คือแบบรีบมากหน้านี้เหรอ ได้เลยข้างหน้านี้ก็ Ender Pearl ไปเลยงำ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 โอเคว้ามาแล้ว เฮ้ยทำไม Ender Dragon ดู lag ๆยังไงไม่รู้แฮะไหนลองปาขึ้นไปดูสิ ฮึจึ๊บเฮ้ยปาเลยทำไมมันปายากจังใน Bedrock ไม่มีธนูด้วยว่ะแย่ละไม่มีลูกธนูเอ้ยมีลูกธนูแต่ไม่มีธนูงั้นผมก็ต้องต่อบล็อกแบบไปตีแล้วแหละเฮ้ย โยน แล้วก็วาง อุ้ยเกือบตายเกือบตุย มังกรบินโคตรเร็วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งไม่ก็ แป๊บๆมันก็แบบลงไป2รอบแล้วอ่ะเอาลงไปอีกแล้ว3รอบแล้วน่ะ ขยันลงจังครับพี่พอเวลาพัง End Crystal ก็ <laughs> <sighs> ชีวิตเนาะชีวิตของผม อีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอ เฮ้ยอย่าพึ่งสิครับพี่โอ้ ยังไม่ได้ตีเลยเนี่ยสักอันหนึ่งอันหนึ่งเอ้ย อีกแล้วเหรอ ไม่ตีแม่งแล้ว ไม่เล่นระบายออกเกมหยอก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 โอ้ยอันสุดท้ายครับทุกคน พัง พัง ขอเวลาพังหน่อยวางก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวระเบิดแตกตายแน่มันแรงมากไอ้เจ้านี่ ระเบิดไป โอเคในที่สุด ลงมาได้แล้วเพื่อน sharpness 5รอนายอยู่ sharpness 5รอนายอยู่นะลงมา โอ้ my god เสียงโคตรดัง เสียงโคตรดังดังแบบสุดๆอะ ตีตายฟันหัว หัวขาดไปดิเอาไม่ขาดเหรอ ลงมาแล้วมีคนลงมาแล้วครับทุกคนตีตีตี ตีต่อไปเรื่อยๆตีตายนี่แน่เฮ้ยมังกรลงมาทีก็ลงแบบโคตรเร็วเลย โอเคได้เวลาตายของแกแล้วเพื่อนไม่มีเวลาหนีแล้วนะ ตีตีตายตายแฮ่ๆตายไปสิอ้าวมันทำไมมันไม่ลอยขึ้นอ่ะมันตายตรงนี้เลยเหรอ โอ้ my god โอเคตายแบบนี้ก็ได้มะ เอาล่ะกลับสู่โลกปกติของเรากันเอาละนะทุกคนครับก็สำหรับคลิปนี้โลกนี้มีแต่ Lucky Block ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยปิดเทอมนี้เป็นยังไงกันบ้างทำอะไรกันหรือเปล่าอย่าลืมบอกผมใต้คอมเมนต์ด้วยนะบ๊ายบายครับทุกคน ไป